สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ อยู่กับช่างปานเหมือนเดิมครับ พอดีรถผม ปั๊ม ปั๊มเบรกมันเสียนะครับ เนื่องจากซีลแตก ผมได้ถอดออกมาล้างทำความสะอาดแล้ว แล้วก็ไปซื้ออะไหล่ สำหรับมาซ่อมนะครับเป็นเป็นซีลชุดซ่อม นี่ก็ซื้อมาสองร้อยกว่าบาทครับ แล้วก็ถอด ตัวปั๊มออกมาแล้ว ตัวปั๊มตัวนี้ก็อันนี้เป็นเป็นตัวในสุดนะมันจะอยู่ด้านในตรงนี้ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะต่อออกมาเป็นชั้นแบบนี้ เป็นแบบสองชั้นนะครับ ทีนี้ซีลมันแตก นะครับทีนี้ซีลมันแตก เดี๋ยวผมจะถอดออก ผมจะไม่ถอดตรงนี้นะเพราะว่าผมถอดมาแล้วผมกลัวว่าเวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ย มันจะไม่แข็งแรงเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะใช้วิธี แกะเอาแต่ตัวเนี้ย จะสามารถ บิดและถอดออกมาได้เลยเดี๋ยวผมจะทำตัวนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างครับ อ่าอันดับแรกก็ต้องจำก่อนนะฮะซีล ชุดซีลตัวนี้ จะเป็นแบบหันหลังเข้าหากันนะด้านหน้า เป็นปีกสำหรับมาดัน ดันดัน น้ำมันนะครับ อันนี้อีกด้านหนึ่งก็จะหันหลังเข้าหากัน หันหลังเข้าหากันแบบนี้ ส่วนตัวนี้ จะหันหลังตามกัน ด้านปีกก็จะหันไปทางเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถอดแล้วก็เดี๋ยวเอาชุดซ่อมใส่เข้าไปเลยนะครับ อ่ะมาถอดกัน อันนี้ก็บิดดึงออกมาได้เลยครับ จะดึง หนักๆมือหน่อยแต่ก็ใช้ได้ครับ ในด้านนี้จะใหญ่ด้านนี้จะเล็กเข้ากับตรงนี้พอดี มาความไว้ก่อน ถอด ตัว กดออก ถอดซีลออก นี่นะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้ก่อนเลย ซีลจะมี ที่ผมดูคร่าวๆนะ จะเป็นแบบมี มีสองไซส์นะครับ มีซีลที่เป็นด้านหน้า เนี่ยฮะที่เป็นด้านหน้าก็คือด้านตัวนี้ ตัวแรกที่ใส่ไปแบบนี้นะครับ จะเป็นปีกแบบนี้ นะ เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเอามาใส่ กับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้ก่อนเลย เดี๋ยวนะผมเอาของเสียออกไปก่อนครับเดี๋ยวหยิบใส่ผิด ตรงไหน ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาตัวใหม่ใส่ไป เพราะตัวใหม่จะมองง่ายกว่า โอเคใส่เลยครับ ตัวนี้จะมีแหวนรองตัวนะ เนี่ยใส่เข้าไป ใส่เสร็จแล้วก็ ตัวประกบประกบเข้าไป แล้วก็ใส่ด้านเล็ก สปริงจะเป็น เป็นขดอย่างนี้นะ แล้วเราใส่ให้เราใส่หมุนไปทางนี้มันจะใส่ง่ายครับ นี่ครับ จะใส่ง่าย โอเค ได้แล้วหนึ่งตัวต่อไปมาถอดตัวนี้ ตัวนี้ผมก็เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วนะ เป็นตัวสำหรับงัดซีล จริงๆตัวนี้ก็ยังดีอยู่นะ แต่ไหนๆก็ซื้อมาแล้วเปลี่ยนไปเลยแล้วกันนะ ผมจะแทงเข้าไปแล้ว ทั้งชุดเนี่ย มันมันเสียแค่ ตัวเดียวครับมันแตกแค่ตัวเดียว แต่ซื้อมาแล้วก็ใส่ใหม่หมดเลยครับ นี่ของเก่าครับ อันนี้จะเป็นอีกไซส์หนึ่ง นะไซส์มันจะใหญ่กว่า แล้วก็เอามาเทียบ อ่าตรงนี้ อันนี้ตัวหนา ตัวหนาไว้สำหรับใส่ตรงนี้ นี่คือตัวนี้ครับ ใส่เข้าไป ใส่แล้วกดเข้าไปง่ายๆเนี่ย ไม่มีอะไร ถ้าอยากให้ง่ายกว่านี้ก็เอาน้ำมันทาหน่อยนะครับ แต่อย่างนี้ก็ใส่ได้นะครับเพราะ ของใหม่นี่ถ้าเป็นของแท้นะครับมันจะนิ่ม ถ้าเป็นของที่ลอกเลียนแบบก็ จะแข็งครับใส่ยาก โอเคเสร็จแล้วหนึ่งตัว เนี่ยวางไว้ อ่าต่อไป ผมจะใส่ตรงนี้ก่อน นะ ทีนี้ก็หันหน้าตามกัน เก็บอันนี้ดีกว่าเราจะได้ถอดง่ายๆ เนี่ยแทงทะแยงทะแยงครับ งัดขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็หมุนไปเลยครับ เนี่ยออกแล้วครับ ตัวนี้จะหนา นี่ครับ จะหนา ดูจะใหญ่กว่านะครับ นี่ของใหม่นี่ของเก่าโอเค ใส่ก็ ให้อยู่ด้านนี้อย่างนี้นะ กดใส่เข้าไป อันนี้ใหญ่หน่อยก็จะ ออกจะ แน่นๆหน่อย ของใหม่ครับ ถ้าอยากให้ใส่ได้ง่ายกว่านี้ก็เพื่อนๆจะเอาน้ำมัน ทาสักหน่อยนะ จะได้ใส่ง่าย อ่าปิ้นแล้วครับ อ่านี่ปิ้นผิดด้านเลยครับ เดี๋ยว ออกใหม่ ใส่ปิ้นผิดด้านก็จะ ต้องออกใส่ใหม่ครับแต่ช่วงเช้าออกนี่ก็ของใหม่ฮะต้องระวังนิดนึง เดี๋ยวไปทำให้มัน สึกหรอขึ้นมาก็ จะกลายเป็นเสียของครับ เช็คนิดนึง โอเค ได้เหมือนเดิม สงสัยต้องช่วยแล้วครับ ถ้าไม่ช่วยนี่ ถ้าทาน้ำมันจะใส่ง่ายกว่านี้นะแต่ผมไม่ได้เอาน้ำมันมา เนี่ยปิ้น โอเคได้แล้วครับ นะ เนี่ยได้แล้วครับ ถ้าเราทาน้ำมันจะง่ายกว่านี้นะ ต่อไปก็ตัวนี้ครับเนี่ยตัวที่มันแตกที่สีมันฉีกไป มันมันฉีกไม่หมดแล้วครับ ผมก็เลยดึงออกเพื่อให้เห็นว่าตัวนี้มันเสียนะ <laughs> ไม่งั้น ไม่รู้ตัวไหนแน่ที่มันเสีย โอเค เดี๋ยวผม งัดออกเลยกัน เอาออกด้านนี้ดีกว่า โอ้ขาดแล้วครับ ยังไงก็เสียอยู่แล้วเพราะ มันฉีกไปแล้วไงมันขาดไปแล้วก็เลย เดี๋ยวลงงัดมันก็ขาดเลย อ่าตัวนี้ตัวใหม่ มีตัวใหม่มีตัวเก่า โอ้ไม่ใช่ครับคนละตัว <laughs> อันนี้มีเบอร์อยู่ตัวนี้ครับ โอเค เดี๋ยวใส่เข้าไปเลยนะครับ ผมจะใส่ด้านนี้ไป เพราะตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่ามัน มันเล็กถ้าเกิดตกไปในร่องแล้วมันจะใส่ยากนะปกติจะขันออกนะ ไขควงขันออก แต่ผมกลัวว่าเราขันออกแล้วเราใส่คืน มันจะไม่ดีฮะคือ เราเราไปเหยียบแล้วมันอยู่ข้างในเรามองไม่เห็นครับถ้าเกิดมันหลุดมาแล้วก็เบรกค้างเลยประมาณนั้นนะครับผมคิดว่านะผม คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นผมก็เลย ไม่ไม่ถอดดีกว่าใช้วิธียืดโอลิงใส่เข้าไปเลย โอ้โทษทีครับ ยืดซีลใส่เข้าไปเลยไม่ใช่โอลิงนะ เนี่ย ตรงนี้ใส่ยากครับผมก็เลย ไปเอาเครื่องมือมา เอามาทำต่อกันเลยครับเดี๋ยวผมจะถอดออกเลยนะ เอาละครับ ช่วงออกนี้ก็ประคองนิดนึง เดี๋ยวมันจะเด้งครับ นะฮะ ออกแล้ว แล้วทีนี้ประกบ เมื่อกี้ใส่ไม่เข้าเนื่องจากว่าเราเอาใส่ซิงเข้าไปแล้วมันไม่ติดปีกตรงนี้ครับ ใส่ยากมาก เลยต้องไปเอาเครื่องมือมาถอดครับ เอาคีมล็อกออกก่อน เออคือ เนียนมาก ผมลองเอามือจับแล้วมันไม่ออกครับก็เลยต้องใช้คีมล็อก มือเราไม่ไม่แรงพอครับ โอเคใส่แหวนรองเข้าไป ใส่ซีลเข้าไป ใส่ตัวประกบเข้าไป แล้วก็ ใส่สปริงเข้าไปครับ อย่างนี้ต้องกดแล้วครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไปแล้วเดี๋ยวขันเข้าไป ขันเข้าไป เดี๋ยวผมต้องเอาคีมล็อกจับแล้วครับเพราะว่าผมกลัวว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะขันไม่แน่นแล้วไปหลุดข้างใน อัดเต็มแรงเลยครับ เพื่อ เพื่อความปลอดภัย นะเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยซีลด้านนี้ ซีลด้านนี้ ส่วนตัวนี้ก็หันหลังให้กันครับ ปีกอยู่ด้านตรงข้ามกัน นะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาน้ำมันทา เมื่อกี้ก็ไปเอาน้ำมันเบรกมาด้วยครับ ทาหล่อลื่นหน่อย จะได้ใส่คล่องๆครับ มันแห้งเกินไป เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปเยอะเลย ให้ไหลเข้าไปครับ อันนี้เครื่องของ รถของ โตโยต้าสามห่วงนะครับ โตโยต้าโคโรล่าสามห่วง นะครับใส่เข้าไปครับ อย่าลืมบอกไปนี่ตัวแรกนะ ตัวที่หันหลังให้กันนะเป็นตัวแรก ใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็ ตัว ตัวหลัง จะตรงไหม แต่คิดว่าตรงครับ ทดสอบดู อ่าโอเคได้แล้วครับ น้ำมันจะเลอะเทอะหน่อย ทีนี้ก็เมื่อใส่เข้าไปแล้วก็ ดันกดเข้าไป แล้วก็ล็อก ล็อกเข้าตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ ใส่แหวนล็อก ก็อันว่าเอาไปประกอบกับ เติมน้ำมันแล้วก็ไล่ระบบน้ำมันใหม่ไล่อากาศ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ก็เอามาใส่ให้เพื่อนได้ดูนะฮะเผื่อเพื่อนๆมีอาการเหมือนกันแล้วก็ บางอย่างเราทำได้แล้วก็ทำครับ สำหรับคลิปนี้คงมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสายอาชีพ By ช่างปานด้วยนะครับ สวัสดีครับ